สวัสดีครับมื้อนี้เป็น วันอังคารที่สิบเก้านะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เอามื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดสด บ้านแจงนางนะครับ ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับเป็นตลาดในหมู่บ้านนะครับ ได้ของปลาของหยังนี่ละมาขายเนาะมื้อนี้ เอาดีพาพี่น้องเบิ่งเลยครับเด้อ
เบิ่งอีกบอก
สวัสดีครับ
จ้าบัดดีจ้า
ผู้ขายเหนียวอืมอ่าหวัดดีเลยนี่วายสวยๆเลยมื้อนี้
ค่ะ
<laughs> นี่ขึ้นเหนียวนะครับเด้อเหนียว เอาอธิบายกันนะมีหยังแหน่มีหนึ่งแมงอีแมงละง่ำลูกกบลูกเขียด
แม่งเหนียวไม่ อืม หวกหวก
หวกหวกร่วมกันแล้วเรียกว่าเหนียว อืมห้าสิบบาทเนาะนี่เนาะ
ค่ะ
แนวหายากเด้อ
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
ไปสอนตามไร่ตามหน้าตามหนอง บ้านจังนั่งสีได้เนาะ ยังมีอยู่เด้อครับเอาพี่น้องจะกินเด้อมีทุกวันนี่เนาะตลาดแบงจังนั่งนะครับพี่น้องมาเอาเลยเหนียวนะครับนี่เด้อ
เมนค่ะ
เอาห้าสิบบาทกองบักใหญ่เลยเนี่ย
มัดละห้า
เอามันไตไปห่อไปเสียครับบาทนี้ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ
ค่ะ
โอ้ยคุณแม่ผู้ไปหามา
ใส่เรียบร้อยเลยหัวก็ได้
นี่หน่อไม้เด้อครับเด้อนี่ อันนี้เป็นหน่อไม้ไหลเนาะหน่อไม้ไล่ หน่อไม้ไล่
ไม่ไล่
ว่าเป็นหน่อไม้หวกเนาะหน่อไม้ไล่เด้อ
บอจ้าน้ำไม่ไล่กล่องละเศร้าบาทเศร้าบาทเอาจน
กล่องละเศร้าบาทถึกๆเลยนี่
เอาจนหาบเอาผุ่น
อืม อันต้มแล้วก็มี
ตอนแรกก็มี
เศร้าบาทอันปอกแล้วก็มี อันนี้ปอกแล้วเท่าไหร่ล่ะครับปอกไว้นี่
บอกแล้วสี่สิบ
สี่สิบบาทเอาอันบ่ได้ปอกนี่เศร้าบ่
เก้าอันนี้ก็สองถุง
เอาอันนี้ น่าสนใจตัวเนี่ยนะขายด้วยครับเด้อ อันนี้มันผักหยังครับเนี่ย
กะเพราจ้ะ
โอ้ผักกะเพราธรรมดาบ่มันผักสะแงเนาะ
บ่
ใส่แกงหน่อไม้โอ้นี่เจ้าของหอยปังพูนนั่งอยู่ในในหมดเด้อ
จ้า ทางในเวลาหอยปาก
อืมใส่แว่นสวยๆนี่หอยปังหาเนี่ยหาเนี่ยแต่บ้านเฮายังได้เนาะ
ได้อยู่ของเฮา
ส่วนมากทุกมื้อที่มีแต่หอยเชอรี่เนาะ
ได้อยู่
อันนี้หอยปังห้าสิบบาทบ่ครับบ่
จ้า
ห้าสิบบาทเด้อหอยปังหอยปังนะครับหอยปังเอาไป ต้มดีๆแล้วก็ใส่เครื่องเอื้อนว่าก้อยหอยเนาะ
ก้อยหอยก้อยปังก้อยแซ่บแต่
แซ่บเลยแซ่บเลยนะครับหน่อไม้นี่ก็แม่นบ่
แมนถุงละสิบบาทน้ำไม้นั่น
ต้อืมสิบเอาต้มแล้ว
ต้มแล้ว
หน่อไม้ไล่นี่นะ
จ้า
ถือตัวนี่
ถือ
อืมถือตัวนั่น
ขายถือถือเด้อ
พูดละผู้ขายนั่งอยู่ในใน <laughs> เอาถือ โอ้ยถือตัวตลาดไปยังได้เนาะเอาเบิ่งไปเรื่อยได้ครับเด้อแม่นหยังสันนี่โอโอปงอยู่นี่
อันนั้นก็ น้ำมันหมูนั่นน้ำมันน้ำมัน
โอ้น้ำมันหมู
จ้าน้ำมันทอด
น้ำมันหมูธรรมดานี่
นั่นแหละ ทอดกรอบ
โอ้น้ำมันหมูมาขาย
จ้า
ใส่ถุงมาขายแสดงว่าเฮ็ดสดๆเลยนี่
เออสามถุงห้าสิบบาท
ถุงเท่าไหร่ล่ะครับนี่ ถุงละห้าสิบ
ถุงละซาวสามถุงห้าสิบ
โอ้ถุงละเศร้าสามถุงห้าสิบรถแรกแจกแถมไปเลย <laughs> เอานี่เกี่ยวเองเด้อน้ำมันหมูครับ
เออ
อยู่บ้านแจงนางนี่มี อันนี้แม่นหยังล่ะนี่
แคบหมู
อันอันเกี่ยวได้น้ำมันนี่บ่
แม่น
เอามาน้ำกันบ่ครับ
นั่นล่ะ
โอ้อันนี้เป็น เป็นแม่บ่นี่บ่
บอลูกหลานน้ำมันนี่ล่ะ
โอ้เป็นลูกหลานน้ำกันเนาะอันนี้เฮ็ดน้ำมันเจียวแล้วเจียวแล้วก็ได้น้ำมันเนาะ
ในบ้านเดียวกันแม่ค้าคือกันนี่ล่ะเจ้าเจ้าเจ้าเดียวกันนั่น
เจ้าเดียวกันถุงเท่าไหร่ล่ะครับแคบหมูเจ้า
เก้าบาท
เก้าบาทเท่านั้นอันนี้น้ำมันหมูคือกันเนาะ
อืม
อืมนะครับเอาเอามาเด้อตลาดไปยังนั่ง เบิ่งหยังครับเบิ่งหนังบ่ได้นี่
เบิ่งไปทั่วๆนี่ล่ะ
เบิ่งไปทั่วที่เอาถ่ายออกจังหน่อยเนาะเสื้อแดงๆเนี่ยเอาเสื้อแดงๆเด้อกำลังเบิ่งไปทั่วทีบอยู่
เบิ่งทั่วไปนี่แหละ
อันนี้เขาต้มบ่นี่
แม่น
มัดละเศร้า อันนี้ก็มาตลาดบ่นอนอยู่นี่บ่ <laughs> อ้าวไก่บ้านบ่ครับ สวัสดีครับ
ชอบแม่แม่ค่ะค่ะ
ไก่บ้าน สองร้อยกว่าบาทเนาะเริ่มจากเท่าไหร่ดิ เริ่มประมาณจากร้อยกว่าก็มีเนาะสองร้อยได้เป็นไก่บ้านนะครับเครื่องในได้ครบมาตัวแนวถอนขนหายเนาะ
ค่ะ
อืมเอาตลาดบ้านแจงหน้านะครับเด้อ อันนี้แม่นหยังครับหน่อไม้บ่
ต้มเนื้อค่ะ
โอ้ต้มเนื้อต้มเนื้อ ถุงละเท่าไหร่ล่ะครับ
ห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบบาทเนาะอันนี้เป็นเขียงเนื้อบ่ครับบ่
จ้าเคียงเนื้อก็เคียงหมูนี่แหละแต่วันเบิดแล้ววันนี้มันเก็บโต๊ะวันนี้น่ะ
อืมเป็นเขียงเนื้อกับเขียงหมูเนาะ อืมเจ็บตกเพราะว่าหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
โลเท่าไหร่แล้วบ้านเฮาบ้านแจงนางนี่
บ้านเจียงนั่ง
อืมร้อยสี่สิบบาทเนาะ
แมนค่ะแมน
หมูนะครับเด้อร้อยสี่สิบถือว่าบ่แพงครับ บ้านแจงนางตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัด มุกดาหารเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ อืมเดี๋ยวผมมาทางทางผีกันเด้อนี่ไหม นี่คือตลาดบ้านแจงนางนะครับเพราะเบิ่งไปเรื่อยๆกันนะเบิ่ง ตลาดบ้านแจงนาง โอ้เครื่องคั่ว เครื่องคั่วเครื่องนั้นมีเมื่อตัวเนี่ย สวัสดีครับพ่อค้าครับ <laughs> พ่อค้าเด้อแม่ค้าไปใส่หรอ หรือพ่อค้าผู้เดียวบ่มีแม่ค้าบ่ โอ้แม่ค้าขายข้าวปุ้นเด้อครับมีเหมือนเด้อพริกเกลือเกลือปลาร้านี่แหละเนาะ ปลาร้าก็มีขวดตัวได้ปลาร้านั่น ปลาร้าซุมื้อนี่เป็นปลาร้าสำเร็จรูปต้มแล้วเนาะ ขวดจักบาทแล้วครับนั่น
เก้าหา
เศร้าหาห้อยถูกๆตัวนี้เนาะเอาเครื่องคั่วเด้ออยู่มุมนี่แหละครับตลาดบ้านแจงนางเด้อมาเอา ผู้อึดบ่อยากเลยนี่มีหอดถุงแซดบัดนี่ ถุงหิวก็มี <laughs> พุ่นผู้ขายพอค้าเด้อแม่ค้านี่แม่นแม่ค้าตัวนี้เนาะ
จ้า
น้ำกันเนาะ ขายยังแม่ค้าเป็นผู้ขาย
ขายขนมจีนขายข้าวต้ม
โอ้ขนมจีนขนมจีนหรือข้าวปุ้นบ้านเฮานี่เนาะ เอานี่ผู้ซื้อมาแล้วครับเอามาแต่ให้แต่หน้ามาเลยข้าวปุ้น
ค่ะค่ะค่ะ
จักบาทแล้วครับข้าวปุ้น
เก้าบาทจ้า
โอ้สุดละเศร้าบาท
จ้า
ยี่สิบบาทก็ได้นะกำลังใจ
ได้ค่ะ
ยี่สิบก็ได้เนาะ
ค่ะ
มาแต่หน้าบ่ครับบ่
มาแต่ตัดละมันค่ะ
โอ้เห็นใส่รองเท้าบูทสนะ <laughs> เอามาครับเขาคิ้วเขามา เขามาน้ำกันบ่ โอ้นะครับเอาถุงละเศร้าบาทข้าวปุ้นเด้อมีทุกมื้อบ่ครับบ่
ค่ะ
โอ้ทุกวันนะครับเด้อบ้านแจงนางเฮาตลาดแจงนางมีข้าวปุ้นทุกมื้อนี่อยู่มุมนี่ล่ะ เอาพ่อค้ากับแม่ค้าเพิ่น
โอ้ยมีแต่โฆษณาเถอะเนาะ
<laughs>
อยู่บ้านนั่นแหละเจ้า
อยู่กสินหมดเลยครับ
บ่
อืม
เฮ้ยมาคอมเมนต์อยู่ทางนี้เนาะ
<laughs> มาโฆษณาเฮ้อ
เออคักเนาะ
เอานี่นี่เอานี่ผู้นี่นะเอาไปใส่เหรอเข้ากล้องผมเนี่ย <laughs> เอาข้าวต้มสิบบาทป่ะครับบ่
จ้ะมาละ
มาละสิบบาทของละเศร้าเอามันยังน้ำยังนี่
วุ้นจ้ะ
โอ้วุ้นเนาะวุ้นเนาะเอาสิบบาทเนาะวุ้นนี่ อืมเอาถูกถูกเด้อเอา มาเอาปีได้ครับขอบคุณหลายครับ บ้านแก่งนางตำบลกกตูมนะครับเด้อ อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารอืม โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พริกเขือเกลือปลาร้าป้าพริกนี่ มันคืองามแต่เนาะพริกสวนบ้านเฮานี่เก็บมาใหม่ๆแต่นี่
จ้ะ
กองเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ของละเก้าบาท
เก้าบาทอันนี้ เผ็ดจนได้โอ้ เผ็ดได้พริกนั่นนี่เนาะพริกขี้หนูสวนได้นี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
หน่วยหน่อยๆยาวๆนี่เผ็ดครับแนวนี่เด้อ เอานี่ผู้ขายเด้อคุณแม่เพิ่น ได้หมกหยังมาแน่ล่ะครับบัดนี้
อันนี้มกปลานิ่นอันนี้คือลาบปลาตองอันนั้นมกไก่ใส่หัวปี
อืมหมกปลานิ่นลาบปลาตองหมกไก่ เท่าไหร่ครับหมกปลานิ่น
เก้าบาทจ้า
โอ้โอ้เอาหมกปลานิ่นเก้าบาทปลานิ่นเนาะ
จ้า
อืมหมกใส่ผักอีตูนี่แหละ แซ่บๆนี่แหละอืมหมกปลานิ่น ลาบปลาดุกเนาะ
ลาบปลาตอง
โอ้ลาบปลาตองเลยสุกแล้วไปครับนี่
บอจ้า
บ่เนาะเก้าบาทบ่ครับบ่
สามสิบบาท
อืมสามสิบบาทได้ลาบปลาตองแซ่บๆด้วยนี่ครับของคุณแม่มันเด้อ อันนี้ก็แม่นบ่ครับนี่
บอ
โอ้นะครับเอา มาละสิบบาทมั้งนี่เนาะ บักกระดิ่งหรือบักโง่เหี่ยวสมชื่อเลยบิดเร็วเอวบักโง่เหี่ยว <laughs> บิดเร็วเอว มาโง่เหี่ยวบิดเร็วบักเขียเอาไปซุปนะครับ โอ้พ่อค้าขายผักมีมาตู้ผักตัวเนี่ย เริ่มจากบาทกันไปพ่อค้า โอ้สิบบาทขึ้นไปเลยถือกเป็นถือกตลาดบ้านแจงนางเฮานี่มาทุกเมื่อ บ่ขาดจักเทื่อ ฝนตกฝนลงน้ำท่วม มาอย่างเดียว บ่เกี่ยวอย่างอื่น <laughs> เอาขันมานี่ได้กินเลยอืมเอาสิบบาทขึ้นไปเด้อผัก ของพ่อค้าครับ <laughs> แม่ค้าไปอยู่บ้านบ่ครับบ่รีใส่หรอ เอาแม่ค้าก็มานำกันอยู่บ่ใดโอ้ไหนครับเสื้อแดงๆเด้อครับแม่ค้า <laughs> เสื้อแดงๆ อืมเอา พริกนี่เศร้าบาทละมั้งนี่เนาะ อืมพริกเขือเกลือปลาร้าปลาทูด้วยครับเด้อเอามีหมดอยู่นี่ ตลาดบ้านแก่งนางนะครับตำบลกกตูม อำเภอดงหลวงจังหวัดกาฬอ้าวอ้าวจังหวัดมุกดาหาร เกือบว่ากาฬสินธุ์ได้บ่นี่เอาเป็นหมู่บ้านอยู่ทั้งหลังเขานะครับเด้อเอา ไปนี่ก็แม่นบ้านกกอกแม่นบ่ อืมบ้านดังๆนะเนาะ <laughs> เอานี่ผู้ซื้อเอาเขาเขาคิ้วมาเลยครับ นี่เขาเขาคิ้วเลยครับนี่เอาผู้ซื้อ
ทำเองอ่ะ
อืมผู้ซื้อสวยๆเลยล่ะ โอ้แม่ค้า อันนี้ขายทั้งพี่เป็น บักหอยบ่ครับบ่
ค่ะขายหอย
โอ้แม่ค้าขายหอย
ขายหอยเชอรี่
หอยเชอรี่ถุงเท่าไหร่ล่ะครับนี่
เก้าบาท
เก้าบาทเอาไปเอาไปก้อยเนาะ
จ้า จ้า
อันนี้ผู้ซื้อบ่ครับนี่บ่
จ้า นี่ละผู้ซื้อ
อันนี้เป็นลูกบ่บ่ครับนี่
จ้า
โอ้มากับลูกแล้วโอ้น่ารักเนาะใส่ชุดแดงเลยอันนั้นคือสิแม่นคุณยายเนาะโอ้คุณยายเด้อย่าย่าย่า โอ้ป๋าป๋าเพิ่นว่าป๋า <laughs> เอาเอาชุดแดงชุดแดงเห็นป๋าบ่นี่ เอานี่ครับอืม <laughs> โอ้นะครับเอาหอยเชอรี่นะครับ ต้มลงไปครับ
ต้มแล้วค่ะไปก้อยได้เลย
โอ้ต้มเรียบร้อยซอยเรียบร้อย เอาเมื่อเฮือนนี่ใส่พริกใส่เกลือเขือปลาร้ากินได้เลย
จ้า
อืมเอา
ใส่ราคานี่
มาแต่กาฬสินธุ์หมดเลยครับ
เด้อมาไกลแต่ค่ะ
มาไก่จะได้มกหยังครับนี่
หมกปลาซิวค่ะแล้วก็ปลาดูปลาขาว
มาเบิ่ง โอ้มกปลาซิว มก ปลาซิวมกสไลมกละเศร้า
จ้า
อืมโอ้นะครับเอาเอานี่ครับ มาเบิ่งบ้านแจงนางบ้านหลังเขานะครับบ้านนี่เด้อเอาถือว่ามีของกินของอาหารพื้นบ้านหลายเนาะ
จ้า
เอาหาได้น้ำปลาน้ำไห้น้ำหน้าเด้อครับเด้อเอาพี่น้องจาก มากันเด้อมานี่บ้านแจงนางนะครับตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง มุกดาหารนะครับอืมนี่ครับ เอาผู้ซื้อบ่ครับนี่หรือผู้ขาย <laughs> อันนี้ปลา ถุงเท่าไหร่เนาะนี่ไหม สี่สิบบาท หาได้น้ำให้น้ำหน้าปลาอย่างไรครับนี่
ปลาอันนี้น้ำปลาอันเป็นปลานิ่น
โอ้ปลานิ่นปลาส้นประท่านหวยไผ่
เป็นปลาหวยไผ่ปลานิ่นหด
อืมปลาส้นประท่านหวยไผ่น้ำกำลังขึ้น โจมสะดุ้งได้เนาะนี่เนาะ
จ้าใส่ด่างใส่ด่าง
อืมอืมใส่ด่างใส่ด่างเอาแม่ค้าได้ในเด้อ เอาขอบคุณหลายๆนะครับโซนนี้ อืม ข้าวโพดวะนี่
ข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพดเขาขนาดเลยเศร้าบาทเศร้าบาทเท่านั้น
ข้าวบาทไพ่เซ่
ไผ่เซ่ข้าวโพดข้าวเหนียว
จ้า
อืมบ่มีวอง
บ่
เต็มดีเลย
ขายอันว่องบ่ขาย
อันวองบ่ขาย
ขายแต่ของดี
<laughs> ขายแต่ของดีๆเด้อนี่เด้อข้าวโพดนะครับรับประกันไม่หว่องนะครับ
ไม่บอกไม่บอก
<laughs> ถือว่าเต็มเลยเอาสมบูรณ์ดีเศร้าบาทเนาะ เอออันนี้หอยหอย
วองแต่คนข้าวโพดบ่วองวองแต่คน
เอาบ่ เอา คนนี่ว่องอยู่บ่ครับ
บ่วองบ่วองคนบ่วอง
บ่ว่องบ่ว่องเว้าสิข้าวโพดกับบ่ว่อง
บ่วองคนน่ะวองแต่คนนะ
บ่ว่อง อืมเขาว่ากันคนคนแขวว่องไอ้ปลูกข้าวโพดข้าวโพดกับสิว่อง
บ่วอง
<laughs> บ่ว่อง บ่ว่องรับประกันเด้อ
นะรับประกันปุ๋ยปุ๋ยดีเนาะ
เอาถือว่าดีคนก็ดีข้าวโพดก็ดีเศร้าบาทเท่านั้นเนาะ
ปุ๋ยก็ราคาพันแปด
อืม โอ้ อุ้ยก็แล้วว่าพันแปดดิ ข้าวเหนียวบ่นี่ครับข้าวเหนียวก็มีบาทนี่
บ่แม่นก้อยนั่นน่ะ
เอาก่อยบ่
เออก้อยได้น่ะ
หนึ่งเรียบร้อย
เรียบร้อยสุก
มักเรียบร้อย
กินได้
กินได้เลยเศร้า
เก้าบาทกินได้
เศร้าบาทก่อย กอกกอยกอย
ก้อยนั่นไก่
กอย หาได้น้ำบ้านเฮานี่แหละเนาะ
เออ
อันนี้เป็นไก่
อันนั้นก็เห็ดตะโล
โอ้เฮดตะโลเฮดตะโล
เอาไปก้อย
ฮะ
เอาไปก้อย
เฮดตะโล
เออเอาไปก้อย
เขาคือว่าหาง่ายเฮดตะโลเข้าไปในป่านี่
โอ้ตั้งไงเลยเนาะไปกับเขาลากกูตาโลเลยลาก
บ่ เออเข้าไปในป่าตาเหลือกโทโลทะเลอยู่
เออ
หาง่ายขนาด
หาไง
เห็ดตาโล
เห็ดตะโล
เป็นเห็ดที่เห็นง่าย
เออ
เพราะว่าตามันโล <laughs> เข้าไปนี่เห็นเลย เอาโอ้ผู้ขายนี่ว่าเก่งเนาะตั้งแต่ขายข้าวโพดมา
ฉันกลับไม่ได้ขายเนาะ
อืม ขายข้าวโพดขายเห็ดตาโลได้ครับเด้อเศร้าบาทเห็ดตาโลเอาไปก้อยบ่เห็ดตาโล
ก้อย
อืมขายดีเด้อผู้ซื้อกำลังซื้อข้าวโพดครับรับประกันความว่อง <laughs> โอ้ยกล้วยก็มีบ่นี่ของคุณแม่บ่ โอ้หวีเท่าไรครับ เศร้าบาท สิบบาทโอ้สิบบาท สิบบาทโอ้แนวถูกๆเด้อนี่โอ้น้ำพริกนี่น่าสนใจเลยนี่เด้อเศร้าบาทนะมั้งนี่เนาะ อืมนะครับเอาของตลาดแจ้งนางนี่โอ้หลายเลยครับเด้อเอาเป็นตาซื้อเป็นตาซื้อ ขายดีเลยแม่ค้าข้าวโพดผู้บอกเก่งๆหั่นละ
โอ้แมน
ไม่หว่องเนาะ
ไม่หวังค่ะ
รับประกันเนาะรับประกันไม่หว่องเนาะ
รับประกันหวังแต่คน
อืม ว่อง <laughs> โอ้ เอาขอบคุณหลายแม่ค้าว่าเก่งๆแม่นหยังเหรอครับนี่
ลาบหมูจ้า
ลาบหมู
ลาบหมูหน่อไม้ต้มค่ะ
โอ้ยมาหอมครับแท้
จ้า
จักบาทเอาลาบหมูเฮา
ห้าสิบจ้าห้าสิบบาท
ห้าสิบ หอมข้าวคั่วหอมพริกขนาดเลย
จ้า
เฮ็ดสดสด ทำสดสด อืมเอา สั่งจังเฮ็ดให้เนาะ
ไฟหวยก้อยหวย
เนาะสั่งจังเฮ็ดให้เนาะลาบหมูนี่
จ้า
โอ้เนี่ยแถมผักไว้พร้อม ห้าสิบบาทเอาหอมขนาดเลย อืมเอาเอาเอานี่ขายดีครับลาบหมูลาบหมู อืม แม่นหยังเราขอรออยู่นี่ปลาบ่นี่
ปลาสูตรปลาสูตร
โอ้ปลาสูตร ปลาสูตรจักบาทแล้วครับปลาสูตรนี่
เออเห็นเห็นเขาไม่ได้
เศร้าบาทบ่ปลาสูตร โอ้นะครับกำลังเฮ็ดลาบเป็ดอยู่กำลังยากหน่อไม้ก็มีบ่นี่ เอาหน่อไม้กินกับลาบหมู หน่อไม้กินกับลาบหมูเด้อนี่ครับเด้อพูน เศร้าบาทแล้วมั้งหน่อไม้เนี่ยเนาะ ถูกเลยนี่กอยบ่ครับนี่บ่ กอยนะครับกอยโอ้กอยหลายบ้านเฮาเนาะเป็นบ้านโคกบ้านป่าที่มีกอยหลายเด้เนาะ เอากินหยังล่ะครับบ้านนี้ ผู้ขายกอยกินหยังล่ะ
กินทอดกล้วยจ้ะ
เอากินทอดกล้วยบ่ ผมนึกว่าไปกินกอย <laughs> เอากอยกอย กอยทอดกล้วยเด้อเนี่ยเอาผู้ขายกอยนะครับเด้อกำลังกินทอดกล้วย ผู้ขายกอยกินทอดกล้วยผู้ทอดกล้วยกินกอยเอา
เอาคนกินสองอย่าง
อ่าสองอย่างเอาขอบคุณหลายนะครับเด้อ เอาบ้านแจงนางเอา โอ้แม่ค้านี่มีแต่ผู้ เว้าดีๆเลยแม่ค้าเว้าเก่งตัวนี้ แซ่บเลยหวัดดีครับ อืมนี่ครับทอดกล้วย คักขนาดทอดกล้วยก็เป็นตาแซ่บขนาดเลย เดี๋ยวถามก่อนแม่ค้าก้อยกำลังกินทอดกล้วยอยู่นี่บ่
จ้าอันนี้
อืมแซ่บแซ่บบ่ครับแซ่บบ่
แซ่บจ้า
รับประกันเลยเนาะอืมแซ่บเด้อนี่ผู้ทอดนับนั่นผู้กินเด้อแม่ค้าน้ำกันนี่ล่ะเอาอันนี้แม่นหยังครับขนมหยังนี่ เป็นตาแซ่บเด้อไข่หงส์ขนมไข่หงส์ก้อนเท่าไหร่ล่ะนี่ สามก้อนสิบบาทนี่แม่นหยังเนาะบัดนี้
หวาน
ข้าวกำหัวงอก ข้าวต้มนี่บ่ ข้าวต้มใส่บักพร้าวเอื้อนข้าวต้มหัวงอก อืมข้าวหวานหัวงอก นะครับ เป็นตั้งแต่ข้าวต้มนี่ตัวผู้ขายนี่บ่งอก
ผู้ขายยังหงอกว่าเขา
เอาใส่ละผู้ขาย <laughs> ผู้ขายให้งอกก็เขาบ่ เอาของคุณยายนี่บ่ โอ้ยผมบ่หยอดเนี่ยผมว่านี่ผู้ขายผู้นั้นได้อ <laughs> โอ้ยบ่ ผมนึกว่าจะให้บ่ได้เป็นผู้ขาย โอ้ยขอบคุณหลายนะครับเด้อ ผู้ขายแห้งคักก็ข้าวต้มบ่
ขายได้อันที่มันมืดแหละ
ข้าวต้มหัวงอกนะครับเด้อเอาใส่บักพร้าวเป็นขาวเรียกว่าข้าวต้มหัวงอก โอ้ยมวนตลาดแก่งนางนี่มวนเอาผู้ซื้อได้ครับนี่เด้อเอาอาหารสำเร็จบาดนี้
สำเร็จจ้าสำเร็จ
อืมสามารถถุงยาวถุงใหญ่แท้บาทนี่
ค่ะของใหญ่ของยาวแต่ราคาพอกินค่ะ
แต่ราคาพอกินจักบาทแล้วครับ
ถุงละสามสิบจ้าสิบบาทสิบบาทก็มีข้าวผัดผัด
สามสิบบาท อืม สิบบาทก็มี โอ้ถุงใหญ่เลยครับยาวเลยเด้อ เอานะครับบักยาวใหญ่ๆเด้อ
อันละสิบบาทจ้ะ
สามสิบบาทสิบบาทก็มี เขานี่คือที่แม่นสิบบาทเนาะเขานี่เนาะ
ข้าวสิบบาทจ้า
ข้าวเจ้านี่บอกครับ
ค่ะ
เอากินข้าวเจ้าพูดไทยคล่องเอา
จ้า
เอาเอาเขาหรือเอาหยังครับนี่เด้ไปอยู่นี่ ผู้ซื้อ <laughs> ผู้ซื้อเด้อเด้อ เอาผู้ซื้อผู้ซื้อลูกชิ้นก็มีเด้อ
ข้าว
นี่คือตลาดบ้านแจงนางเด้อเอาแม่ค้า
แม่ค้าค่ะ
ใจดีครับแม่ค้าใจดีมาเอาเลยนี่ใจดี
ค่ะ
สิบบาทครับ
ใครจะไปซื้อก็ขายค่ะใจดี
ใจดีเลือกได้ชมได้พอใจจังซื้อ นี่นะครับเอา บ่ต้องเฮ็ดยากกลับเมื่อกินข้าวเลย เมื่อฮอดบ้านทื่นเลย บ่ต้องยุ่งยาก
จ้า
เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเอา
ฮะแค่นี้นะ
อืมแค่นี้เด้อเอาผู้ซื้อครับผู้ซื้อ
จ้า
เอาขายดีขายดีเด้อผู้ผู้ทอดลูกชิ้นผู้ปิ้งลูกชิ้นบ่นี่
ก็ได้อยู่
ผู้
แผนกสำรองตัวนั้นน่ะ
ฮะ
แผนกต้นสำรอง
โอ้
หน้าอย่างเดียว
แผนก
แผนกออเดอร์
ออเดอร์แผนกออเดอร์ อืม
ขาดเหลือ
แผนกขาย ขาดเหลือต้องสั่งออเดอร์
เผ็ดก็มีครับผักเผ็ดอยู่ข้างๆ
โอ้บักเผ็ดอยู่ข้างๆนี่ เอาพูดเด้อผู้ผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้อยู่เบื้องหลังออเดอร์
ก็ได้มาเลยแล้วเอามาวาง
เอาเอาเอา
จ้า
เอาขายดีนี่กำลังซื้อเลยครับเนี่ยเอาขอบคุณหลายๆเด้อออเดอร์เด้อ
จ้า
ออเดอร์ออเดอร์ ใส่หมากเผ็ดของ
ค่ะตลาดแก่งนางนะคือคักได้มายายมาเก็บของยาย
คือครับ โอ้คุณยายขายบักเผ็ด
ทำเอง
บักเผ็ดแม่นหยังก็ทำเองบักพริกนี่บ่
เมื่อกี้ก็ทำเอง
โอ้อันนี้เป็นอย่างยายนี่
ขนม
โอ้ขนมยายทำเอง
จ้ะ
บักพริกก็ทำเอง
ทำเอง
โอ้หมายถึงว่าปลูกเอง
เออ
อืมบักพริก
ไม่ได้ทำเองกันนี่
ไม่ได้ทำเองแต่กระเทียม
แม่น
เออกระเทียมนี่ไม่ได้ทำเอง
แม่น
รับเพิ่นมาบ่ยาย
จ้า
ถุงเท่าไรละยาย
อัน
สิบบาท
โลละแปดสิบบาท
อืมโลละแปดสิบเนาะ เอานี่เด้อบักเพชรบักเพชรยายทำเองเด้อบักเพชรเนี่ย ยายปลูกเอง เศร้าบาทบ่ยายบ่
จ้า
นี่คุณยายเด้อครับเด้อผู้ขาย
จ้า
ตลาดบ้านแก่งนาง มาทุกวันบ่คุณยายบ่
มาทุกวันแปดสิบห้าปีค่ะ
โอ้แปดสิบห้าปีมาทุกวันไม่เคยขาด
ไม่เคย
ฝนที่ตกฟ้าที่ฮ้องแดดที่ออกน้ำที่ท่วมถนนขาดบ่เกี่ยว
มา บ่เกี่ยว
ยายมาอย่างเดียว
มาอย่างเดียว
แปดสิบห้าปี
จ้า
ประกัน ปาดอายุยายเท่าไหร่ละโทษ
แปดสิบห้า
โอ้แปดสิบห้า
เนี่ย
ยายอยู่ตลาดนี่มาตลอดเลย
บ่กะห้องตะลงสามที่ปีนี่แหละ
อืม โอ้สามสี่ปีเนาะ เอาเนาะคุณยายเนาะ
ตะกี้ว่าลงจ้า
เอามานี่ได้กินคุณยายถูกๆด้วยเศร้าบาทเอาขอบคุณหลายคุณยายเด้อ
จ้า
เอาครับคุณยายคุณยายโอ้นะครับ เอามาอุดหนุนคุณยายนะครับเด้อขอบคุณหลายคุณยาย สวัสดีละพ่อค้า
ครับผม
แม่ค้าไปทางไหนแล้ว
เพิ่นย้างเพิ่นเพิ่นละอายแต่เพิ่นย้างไปแล้วครับ
โอ้เห็นกล้องเห็นกล้องโตนห้านไปเลย
ครับผม
<laughs> โอ้ยแม่ค้าเห็นกล้องแล้วโตนห้านไปเลยบาดนี้ <laughs> น้องไม่จักบาทละนี่
จากว่านะ
เศร้าบาทเศร้าบาทเอาผู้ผู้ขายผู้จัดราคาขึ้นแม่ค้า
อันนี้อันนี้ของผมครับของผม
ย่านกล้อง โอ้อันนี้แมนโอ้นี่เป็นของเราบ่
ครับ
เอามีในมาน้ำกันบ่
มีมาทางเดียว
เอาบอกครับบ่ เอานึกว่าเป็นมาน้ำกันเด้ เอาเนี่ยเราโตนห้านไว้แล้วบ่เป็นหยังครับ <laughs> บางหุ้งเท่าไหร่ล่ะ
เก้าบาทครับ
โอ้เศร้าบาทสามหน่วยนี่เนาะ สามหน่วยเศร้าบาทเลยมาทุกมือบ่ครับ
อันนี้ผมมาแทนแม่ผมไปซื้อครับ
โอ้มาแทนแม่
ปกติผมจะไป ไปไปฝึกงานครับ
โอ้ไปฝึกงาน มาแทนคุณแม่
ครับ
เอาคุณแม่บ่ว่างเนาะแม่เนาะ
ครับผม
เอาถูกๆเด้อเอาแม่มาทุกมือเนาะ
ผมไปกรีดยางครับผม
บักฮง โอ้ไปกรีดยาง อันนี้ก็แม่นของเจ้าบ่
นี่แม่นของแม่ค้า
โอ้ของแม่ค้าที่โตนห้านไปเมื่อกี้นี่
ครับ
<laughs> ของแม่ค้าที่โตนห้านไปเมื่อกี้นี่นะ
ครับผม
เอาคือซีเมนต์ห้าสิบบาทนะมั้งตะกะแตนบ่ครับนี่ อ่าตะกะแตนก็ที่มันห้าสิบบาทเด้อ <laughs> แม่ค้าเพิ่นเพิ่นย่านกล้องนะครับเพิ่น ไปเข้าห้องน้ำบ่ย่าบ่ เออไปเข้าห้องน้ำบ่ได้โตนห้านนี้ตัว <laughs> ย่านกล้องแล้วโตนห้านไปเลยเอาบ่เป็นหยังครับ เอา เอามาแล้วบ่ โอ้นี่แม่ค้าโอ้ยเอาเดี๋ยวเอาสักหน่อยก่อนให้เบิ่ง มาน้ำกันบ่
บ่ครับบ่ครับ
โอ้บ่นะแม่ค้าสวยๆเด้อบัดใดนี่ ผมถ่าทายจนได้ได้เมื่อกี้นี่เห็นไปว่าแม่นั่นเห็นกล้องพอเลี้ยวโตนห้านนี้บ่แม่นเด้อกลับมาอยู่ครับเด้อเอา ขอบคุณหลายเด้ออันนี้ห้าสิบบาทบ่ล่ะนี่ตักแตน
จานละสามสิบ
จานละสามสิบโอ้ถูกตัวบ้านเฮานี่เนาะ ตลาด
แพงมาได้จ้า
อืมบ้านเฮาถือได้ตลาด บ้านแก่งนางเนาะ ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารมีซุมื้อนะครับเด้อเอาพี่น้องกิน เอาที่ไล่มานี่ถูกหมดนะครับบ่แพงเลยตลาดนี่ถือว่าของหลายได้ของอาหารพื้นบ้านนะครับเด้อ นะครับนี่ครับเอาสู้มือเลยตั๊กแตนของน้องเพื่อนเนาะ น้องคนสวย อืมมาทุกวันเลย นะครับมาทุกวัน <laughs> อืมคนสวยคนสวย เอาขอบใจไรละ ครับครับอืม ไม่ไหนได้ขิงบ่
ขิงจ้ะ
อืมขิงเอาไปปลูกเนาะ
จ้ะ
ของยายขายอย่างในหมกหน่อไม้หน่อไม้เลยประเภทหน่อไม้ทั้งหมดบักพริกเนาะ อืมเอาเอาถูกถูกได้นี่เด้อ สมเชื่อหวานของคุณบอกครับ
สิบบาทละ
โอ้สิบบาทนะมาอย่างนี่ มา มากระทกโลกบ่ โอ้กระทกโลกของยายบ่ โอ้บ่แมนบ่แมน
มาแล้วของเจ้าของเขาไปเข้าห้องน้ำ
โอ้ไปต้นห้านไปแล้ว <laughs> ย่านกล้องของยายไม่ใช่เนาะสิบบาทเศร้าบาทเด้อคุณยายเด้อมาทุกวันบ่คุณยาย
จ้าตอนนี้ละนี่
มาทุกวันนะครับเนาะ มาทุกวัน
จ้า
โอ้มาน้ำกันบ่
มือมีกับมามือบ่มีกับบ่มา
โอ้บ่มีกะมา
จ้า
มีกะบ่มามีกะมาโอ้มีกะมาบ่มีกะบ่มา
มาแล้วเนาะ
อืมเอาหน่อไม้เด้อผลิตผลจากหน่อไม้ครับ หมกหน่อไม้พวกนี้ละหน่อไม้นี่ละสดๆของคุณยายเด้อ ของคุณยายนะครับของคุณยายขอบคุณหลายยายเด้อ อืมเอา เอาบ่งอก็มีบ่เนี่ย งองอบ้านเฮาบ่คะนี่บ่ เอา เอางอบ้านแจงนางนี่นะ
แม่นจ้า
งอเทิงเขาเด้อผมเคยมาซื้ออยู่ครับซื้ออยู่ต้นเพิ่นทั้ง
สวน
เออสวน
อยู่ทางห้วยไผ่
เออเออ อีกสวนหนึงอยู่บ้านติ้ว
สวนป้าอามน่ะบ่แม่นละบ้านดงติ้ว
บ้านดงติ้วมี
อันนี้ละจ้า
มีบักทุเรียนมีหยังอะนะ
แม่นอันนี้ละจ้า
เอาบักงอเขาก็ออกสิงหาคมเนาะ
แม่น
อืมผมเคยมาถ่ายแล้วอยู่เด้ นายหยังบ่เป็นผู้ชายน่ะแหม
ฮะ
เป็นผู้ชายบ่ ผู้เฝ้าสวนน่ะ อยู่บ้านดงติ้วเนาะทางเขา อืมมีสวนทุเรียนมีหยังอ่ะกิโลเท่าไหร่ล่ะครับงอบ้านเฮานี่
โลละสามห้าค่ะ
สามที่ห้าสามที่ห้า หาโลร้อยเอา <laughs> สดสดได้เด้บักงอจากสวนสดสดได้เนี่ย
สามโลร้อย
สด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 เลยป้าบักงอบ้านเฮาครับปลูกอยู่บ้านแจงนางนี่แหละ บ้านแจงนางอยู่เทิงเขาเขาสิปลูกงอได้เด้อเคยมาเบิ่งอยู่ครับสวนเงาะอยู่เทิงเขานี่ เอากิโลสามสิบห้าบาทถือว่าถูกเป็นเงาะโรงเรียนนะครับเด้อเอา นี่ผู้ซื้อไหมครับเงาะสามสิบห้าบาทเงาะบ้านเฮาได้แซ่บเด้อนี่เด้อ อืม อืม สามโลร้อยสามสิบห้าบาทได้อยู่ได้อยู่
สามร้อยไหมฮะฮัลโหล
สามร้อยหรือร้อยก็แล้วว่าสามโลร้อย
สามโลร้อยไหมสามร้อยไหมฮะ
อืมโอ้อืมเอา
แม่ค้าก็ยืน
อือน้อไปโลดอือน้อไปโลด <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวครับเอางอบ้านแจงนางนี่แหละ เอากิโลสามโลร้อยเด้อ คุณยายแม่นหยังเราของเฮา
อันนี้คนปลาคอหน้า อันนี้คนกบหน้าอันนี้อ้อมหวาย
ปนปลาคอหน้าปนกบหน้าอ้อมไหว ของยายจักบาทครับสามสิบบาทหรือเศร้าบาท
อ้อมหวายสามสิบ
สามสิบ
คนป่าเจ้า
โอ้อันนี้เศร้าเนาะ
จ้า
เศร้าเศร้า
เจ้า มกหน่อไม้
<laughs> หมกหน่อไม้สิบ
น้ำใหม่ละจีบ
โอ้เราใส่แต่อยู่เนาะ
มาหอยจูเจ้า
<laughs> ใส่แต่เนี่ยมันดังเลย แต่อะไรหมาแต่ว่าคนผู้อยู่ข้างเคียงเลย <laughs> ฮะ
อ้อมมาหอยจู อ้อมมาหอยจู
โอ้หอมบ่หอยจูบยายก็มีบ่เศร้าบาท ยายมาขายซุมื้อ
จ้า
โอ้ซุมื้อเด้อ
มาชูมือ
มันเป็นอาหารที่ยายเฮ็ดอาหารพื้นบ้านเด้อออมหอยพวกป่นปลาดุกป่นหยังเนี่ยเอา
ปลาคอปนกบ
อืม รุ่นคุณยายนี่เฮ็ดอาหารแซ่บเด้ผมว่าเนาะ ประสบการณ์เฮ็ดอาหารนี่บ่ต้องห่วงแม่นบ่ผู้ใกล้เคียง คุณยายเฮ็ดอาหารแซ่บเด้ ผมเห็นนั่น แม่ผมรุ่นเฮ็ดอาหารนี่ตำบักพริก ตำแจ่วใส่กระเทียมซื่อๆก็แซ่บ อีหลีเด้
เฮ็ดตั้งแต่หนุ่มจนเฒ่ายังบ่เศร้าอยู่
อืม อืมโอ้นะครับเด้อ ถือว่าแซ่บแล้วของคุณยายบ่ได้อาหาร เอาตลาดบ้านแก่งนางนี่แหละครับอืม
จ้าอันนี้อ้อมไหว
ออมหวายก็มีสามสิบบาทเนาะ
จ้า
นอกนั้นสามบาทคุณยายเนาะ
จ้าจ้าจ้า
อืมนี่ครับเด้อหมกหน่อไม้มีหมด
มกน้ำใหม่สี
เอาคือว่าภาษาอังกฤษเถอะ
อ้าวเว้าเว้าเว้าไปซื่อ
<laughs> คนถามว่า มีเงินใบพันบ่โน่นั่นนะโอ้ภาษาอังกฤษเก่งเลยนะครับ เอากินอาหารเพลนี่ว่าภาษาอังกฤษเก่งนี่เนาะ <laughs> คุณยาย อันนี้ครับขายขนมด้วยกล้วยทอด เอ่อขนมไข่หงเนาะ เริ่มจากบาทขึ้นไปละนี่
ๆสิบบาทเจ้าบาท
โอ้สิบบาทเศร้าบาทเด้อสิบบาทเศร้าบาทเอา ตลาดบ้านแก่งนางมีซุมื้อ มาทุกวันเอามาทุกวันเลยครับเด้อ เอานี่ละเอาผมทายไม่ยากละมาทุกวัน ทุกวันทุกวันเบิ่งสิละร้อยทายอะไรบาทนี่ อันนั้นแม่นผู้มาเบิ่งหรือผู้ใดนะ
รักทายเขาเด้อ
อืม
สาวผู้ไทยเทิงผู้
ผู้ใดสาวผู้ไทยต้องผู้
เอาบ้านนี้ผู้ไทยได้ล่ะ
เอาบอกแจ้งนางนี่นะ
แมนค่ะ
โอ้นี่สาวผู้ไทยบ่ครับนี่ สาวผู้ไทยที่ซับ
สาวผู้ไทยจ้าซับเพิง
ซับ สาวผู้ไทยซับเพิง
เพิงแต่บ่ได้เพิง
ซับเพิง
ซับอีหลี
ได้
โอ้ซับเพิงเนาะ สาวผู้ไทยนี่ขึ้นมาแต่จากเขาวงมั้งนี่เนาะ
มาเตะจาก
แมนค่ะ
โอ้ขึ้นมาจากเขาวงบ่ครับบ่เอาเบิ่ง
บ้านนี้ผู้ไทยค่ะ
เอาบ้านแจ้งนาง
ผู้ไทยจ้ามีแต่ผู้ไทย
มีแต่ผู้ไทยเพราะว่า
ผู้ไทยมาแต่งงานอยู่
แต่กะ
กับบ่าวเทิง
คนหลายบ้านมาอยู่แม่จ้า
อืม
คนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดที่
อืม
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอยู่นี่
จ้า
สาวผู้ไทยก็มี
สาวผู้ไทยมา
แต่ส่วนมากเป็นสาวผู้ไทย
โอ้นี่สาวผู้ไทยแต่พ่อซับเนาะนี่เนาะ
ซับเขา
สาวผู้ไทยซับเพิง
ครับเพิ่ง
ฮะ มีไหม
<laughs> ซับเพิง
ผู้ไทยมาแต่งงานกับบ่าวเทิงผู้
โอ้
แต่สมัยยาง
บอกครับ แต่งงานกับบ่าวเทิงผู้
จ้า
อืม
มาตั้งแต่สมัยยาง
โอ้บอกครับบ่เอามาแต่สมัยญา มาสมัยแต่ปูญาตายาย
ยาตายา
สาวผู้ไทย
โอ้ยมาอยู่
พระแต่งงาน
แต่สาวผู้ไทยเป็นสาวงาม
เอานี่ได้ลูกสาวเนาะนี่เนาะเป็นสาวผู้ไทยได้ครับเนี่ยเด้อสาวผู้ไทยแก่งนาง อืมกำลังพากันเบิ่งอหย่างบ่นี่ <laughs> สาวผู้ไทยแก่งนางนี่สวยๆนี่เอา
ไอ้กล้อง
เออจากอายกล้อง คนสวยบ่ต้องอายดอกสาวผู้ไทยเนาะ เอา
น้ำปั่นเทแล้ว
<laughs>
ไม่ขายน้ำปั่นนะขาย
โดด
มามาโปรโมทร้านแม่
กล้อง
โดดห้านไปแล้ววะ โอ้ยเนี่ยผู้ขายน้ำปั่นเห็นกล้องเราโดดห้านไปเลยเนี่ย เอาโตนห้านไปแล้วครับโตนห้านไปแล้ว <laughs> เอา อันขายขายน้ำปั่นกับสาวผู้ไทยคือเดียวบ่
สาวผู้ไทยคือเดียว
โอ้ผู้ไทยคือเดียว แต่ว่าโตนห้านไปแล้วนะครับ <laughs> โตนห้านไปแล้ว อืมย่านกล้องย่านกล้องเอาบ่เป็นหยังครับ <laughs> เดี๋ยวไปพันเฮียเลยอันเขียงหมูบ่ครับนี่บ่ กิโลเท่าไหร่ละเขียงหมูร้อยสี่สิบ โอ้ตลาดแจงหน้านะครับเด้ออยากกินเขียงหมู อืมมาเลยมาเลย เอาร้อยสี่สิบบาทที่ถือว่าถูกอืมผู้ซื้อนะครับเอาจักกิโลแล้วครับ
ขามัน
โอ้ขามันเนาะ อืมขามันเอา ถ้าพี่น้องเบิ่งมากกับตลาดบ้านแจงนางนะครับตำบลกกตูม อำเภอ อ่าดงหลวงนะครับจังหวัด มุกดาหารนะครับก็ ขอจบคลิปแรกไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ จังไหนเขามาใหม่ก็รีบนะครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ที่ผมลงนะครับขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ